อ่าฮะสวัสดีครับ วันนี้เรามาแข่งควายกันนะครับ นี่ปกติเราจะแข่งควายแบบสีดำแล้วก็สีน้ำตาลกันใช่ไหมล่ะอ่าวันนี้เรามีควายหลากสีมาแข่งกันบ้างนะครับ ดูว่าตัวไหนจะชนะครับ นี่ อ่าควายสีดำกับควายสีน้ำตาลนะเป็นกรรมการนะครับ นี่แล้วก็สีขาวด้วยก็เป็นกรรมการอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ รายการนี้ครับถ้าใครแข่งชนะจะได้ไข่ไดโนเสาร์เซอร์ไพรส์ลูกยักษ์ไปครองนะอ่ะมาดูกันครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะอ่ะเตรียมพร้อมนะครับ เตรียมพร้อมกันหรือยังอ่ะมาเตรียมพร้อมอ่ะเปิดเครื่องอ่า เปิดเครื่องนะครับ อ่าเปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่อง เตรียมตัวมานะครับ อ่าเตรียมพร้อมนะครับทุกตัวอ่ะเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมหนึ่ง สองสามไป เอาแล้วครับกำลังแข่งกันนะครับเอาละตอนนี้ตัวไหนสตาร์ทออกนำครับรู้สึกสูสีกันมากเลยนะครับ สูสีกันมากครับตอนนี้ควายสีเหลืองออกนำอยู่นิดนึงครับตามด้วยควายสีส้มแล้วก็ควายสีเขียวแล้วก็ควายสีชมพูครับโอ้โหตอนนี้ดุเดือดกันมากครับดุเดือดมากครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วโอ้โหดูครับกองเชียร์ครับเชียร์กันอยู่ริมทางกันแบบโอ้ยดูครับสูสีมากครับตอนนี้ สีส้มรู้สึกจะแซงขึ้นมาได้ครับตามด้วยสีเหลืองครับสีเหลืองตอนนี้ สีเหลืองตามมาติดติดสีเหลืองจะแซงได้ปะตามด้วยสีชมพูกับสีเขียวครับเป็นอันดับสามนะรู้สึกจะสีชมพูครับนำอยู่นิดนึงครับตอนนี้ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วครับใกล้ถึงเส้นชัยแล้วครับใกล้ถึงแล้วครับแล้วก็ควายสีส้มเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่หนึ่งแล้วก็สีเหลืองเข้าอันดับที่สองแล้วตอนนี้ใครจะเข้าที่สามสีชมพูหรือสีเขียวชมพูหรือเขียวชมพูหรือเขียวโอ้โหสีชมพูครับเข้าที่สามแล้วสีเขียวก็เข้าที่สี่ครับโอ้โห ดูนะครับสุดยอดจริงสุดยอดไปเลยนะครับนี่ นะโอเคต่อไปวิ่งกลับไปรับรางวัลครับควายสีส้มได้อันดับหนึ่งไปนี่รับรางวัลกับกรรมการตัวนี้ นี่อ่าพอหยุดร้องอ่ารับรางวัล เฟิบมาแล้วครับได้ไข่เซอร์ไพรส์ ไดโนเสาร์ยักษ์อ่ะแล้วเราก็มาแกะเลยนะครับว่าจะมีอะไรข้างในหนึ่งสองสาม ปึ๊บโอ้ยมีของเล่นไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลยดูสิโอ้โหควายสีส้มดีใจมากครับได้ของรางวัลใหญ่กลับบ้านนะครับโดยการแข่งวิ่งโหวิ่งเร็วมากนะครับ อ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับบ๊ายบายฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งด้วย ไปแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีตัวอื่นๆมาแข่งด้วยนี่ มีทางพี่วัวด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวซินี่หายเหนื่อยกันหรือยัง นะบ๊ายบายพี่ควายสีอื่นๆด้วยครับ